ภ.สบปราบจังหวัดลำปางแล้วก็ยังเป็นวิทยากร บรรยายเกี่ยวกับการตั้งด่านแล้วก็สกัดกั้นยาเสพติดให้กับตำรวจในสังกัดตำรวจภูธรภาคห้าหลายครั้งก่อนที่จะมาเลื่อนตำแหน่งนะครับขึ้นมาเป็นรองผู้กำกับที่ชัยปราการซึ่งติดต่อกับประเทศเมียนมาแล้วก็อยู่ใกล้เมืองยอนนะครับเป็นถือว่าเป็นแหล่งผลิตยาเสพติดสำคัญตลอดระยะที่ผ่านมานะครับมียาเสพติดทะลักเข้ามาในประเทศไทยจำนวนมากก็หวังให้พันตำรวจโทชำนาญคนนี้มาป้องกันและก็ปราบปรามแต่สุดท้ายก็กลับมาค้ายาเสพติดเสียเอง เบื้องต้นนั้นทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีคำสั่งให้พันตำรวจโทชำนาญนั้นออกจากราชการไว้ก่อนนะครับแล้วก็มีการขยายผลหาผู้ที่เกี่ยวข้องว่ามีใครยังไงบ้างรวมทั้งอาจจะพิจารณาใช้มาตรการในการยึดทรัพย์ต่อไป ภาพที่เห็นนะครับเป็นภาพบ้านพักแล้วก็รถฟอร์จูเนอร์สองคันเป็นบ้านหรูทีเดียวนะครับที่พันตำรวจโทชำนาญนั้นซื้อเอาไว้ที่หมู่บ้านสุขสวัสดิ์ตำบลพระบาทและก็บ้านเจนจอยตำบลต้นธงชัยจังหวัดลำปางนั่นเองแต่ไม่มีของผิดกฎหมายแต่ยิ่งตกใจนะครับเพราะว่าบ้านพักนั้นมีประกาศนียบัตรนักปราบยาเสพติดโล่ดีเด่นนักปราบยาเสพติดเยอะ ตำรวจไปค้นต่อนะครับพบแต่เพียงลูกสาวคือสิบตำรวจหญิงยุพาพรพุ่มไพจิตรนะครับบอกว่าไม่ได้เจอคุณพ่อมานานแล้วและก็คุณพ่อก็ไม่ได้กลับที่ลำปางเท่าไรตอนนี้ตำรวจลำปางก็พยายามเตรียมขยายผลอยู่เหมือนกันนะครับเพื่อยึดทรัพย์บ้านหรูทั้งสองหลังนี้รวมทั้งรถยนต์สองคันมูลค่าไม่ต่ำกว่าห้าล้านบาทวันนี้นะครับพันพลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็จะเดินทางไปรับทราบรายงานทั้งหมดที่จังหวัดเชียงรายนะแล้วก็จะมีการเรียกประชุมตำรวจทั้งหมดว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับภาพลักษณ์องค์กรนี้เสียหายอย่างมากการลงโทษตำรวจที่ว่านี้จะต้องพิจารณาแล้วก็เฉียบขาดด้วยว่านะ
อืมค่ะถือเป็นข่าวใหญ่เมื่อวานนี้เลยนะคะขณะเดียวกันข่าวใหญ่อีกข่าวหนึ่งนะคะเกี่ยวกับกรณีเรื่องของการอุ้ม
ครับ